คำเตือน รายการนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำเด้อด่าเด้อ
กล่าวสวัสดีทุกคนท่านนะผมครับวันนี้มาเจอกับช่องอาเฉินนะครับผมกับ พี่หมีเหมือนเดิม มาที่แปดห้าเริ่มเลย ไปยาวๆ ไป อืม อืม ลง ยาวๆยาวๆรันไป ยอด กระแทกแบบนี้ต้องรู้จักเลยอะ ยาวๆยาว ใส่ไปต่อ ยาวๆดันยาวๆ ไหลๆเฮงๆเฮงๆไหลๆสุดยอด สุดยอด ยอดลันลันยาวๆ กระแทกสุดๆเลยว่ะ ไม่ของแท้จริงๆนะเกมเนี่ย เริ่ม สุดยอด ตามตาม ตาม ไหลยาวๆไหลยาวๆ โอ้โหสุด สุดกระเบื้อง สุดกระเบื้องกระเบื้องแตก จ้ะรางวัลก้อนโตไง ของแท้ป่ะ เอ้ย อืม ยาวหมุนหน้า ยาว อืม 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 สุดยอด อืม ใจ ยอด เลยสุดยอดเลย รู้เรื่องก็ต้มเครื่อง แล้วโหย แม่งลั่นจัดว่ะ นี่อ่ะ ไปเริ่มวันที่เบ็ด นี่สิกว่าสิบดีกว่าลองดู สิบลองดู ไป เอายาว ลงไหมอ่ะ อืม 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 สุดยอดไปเลย กับรางวัลก้อนโต รางวัลก้อนโตโอ้โหใหญ่มาก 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 แซ่บอีหลี รางวัลก้อนโตโอ้โหใหญ่มาก โอ้โห ไป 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 แล้ว ศูนย์สิบอะ ยาวๆ ยาวๆยาวๆรันรันยาวๆยาวๆ แต่ไปสุดยอด รันยาวๆเฮ้ยเนี่ยการหมุนเนี่ยอย่างเงี้ยเจ็ดครั้งเนี่ย เนี่ยดูดิคุณดูดิหกเนี่ยเห็นนะเนี่ยหกครั้งเห็นปะ เนี่ยเพราะเรายังไงมันมันต้องลงอยู่แล้ว ใช่ เพราะว่ามันต้องลงใช่มันต้องลงตามไอ้นั่นอยู่แล้วมันมันต้องลงตาม ไอ้นั่นอยู่แล้วไง <laughs> ใช่ รันไปรันไป สุด ยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โห หมุนฟรีเพิ่มเฉยว่ะ ดีเฉย เบ็ดสิบเองเนี่ยดีเฉยวะอะไรวะ เออเว้ย ดีเฉยเลยอะดูดิ อืมอืม เฮ้ย อื สุดยอด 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 สุดยอดลัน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 ตามไปลันตามไป ลันตามไปลันตามไป ยาวๆอ่ะ ยาวๆยาวๆ ใช่เพราะว่าอืม โอ้โห ลั่นจัด ตาม ยาวๆยาวๆอืมไง แปดร้อยรับรางวัลก่อนหนึ่ง มาเริ่มวันที่เป็ด ยี่สิบก็ได้ ไปเป็ดยี่สิบ อืมสกิตตี้สเกตเตอร์ โอ้โห โห เรียนนี่ก็ ที่สิบ เริ่ม ยาว สุด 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 รัน มา รางวัลก้อนโตไหวหมุนฟรีแปดครั้งเฉยเฮียแม่งโคตรปังเลยว่ะรอบเนี้ย ปังจัดเฮียแม่ง อืม อืม ยาวยาว
Fancy. Look at that.
อืม
Keep trying, but this house isn't going to fall anytime soon.
สวดยอด
Guess who's not getting in?
รันยาวๆอ่ะ แม่เราโหยรันแล้วแบบ ไอ้สัส รันท่านขุนไปกันต่อครับผม ทีนึงดีกว่านะไกลจริง ปึ๊บ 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 ปึ๊บก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะ ก็เจอกันใหม่เนาะในคลิปต่อไปเนาะอ่าวันนี้ก็ กราบสวัสดีครับ